ดีครับพี่น้อง คลิปนี้มายกสะดุ้งอีกแล้วครับน้ำซี่พี่น้อง <laughs> ทางน้ำซี่อีกแล้ว ทางสะบะสะพานสะบะทางสะพานพี่น้อง สะพานบ้านวังยาวหนองแกง อันเก่าครับสะดุ้ง สองเส้นเคือง บ่ได้เอาสะดุ้งน้อยมาพี่น้องจักสิหลุดบ่หลุดเด้อพี่ สองเส้นเคือง ขาสะดุ้ง โอ้ยหมดหมดหมด หมดสองไตแปดศอกพี่น้อง ขากระหอด้วยอันนี้อย่างดีอย่ามันหัก เอาเทปอัน ท่านสายไฟมาใส่ โอเคพี่น้อง สิใส่กับทีมงานรอรอรอเบิ่งตอนยกเลยครับพี่น้องเนาะสิถ่ายยาวเลยนะครับบ่ตัดได้หรอกนี่ รอรอลุ้นไปนำกันครับพี่น้องโอเค เบิ่งน้ำน้ำขึ้นครับพี่น้อง แต่ก็ขึ้นบ่หลายปานใดดอกมั้ง คือแดดแท้ ตอนออกมาบ่ค่อยแดดเดะเนาะ
ใช่แล้วบ่
ใช่แล้ว รอสิเที่ยงแล้วเด้นี่พี่น้อง ทนแดดให้พี่น้อง สู้แดดหาเที่ยได้ปลาพี่น้อง บ่เข้า
ปลามันสิเหลือเนาะ
คนไปหาเห็ดแซวๆอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนไปหาเห็ดเผิ้ง พุ่นเสียงประสูติสวบอยู่ไสวะ ประสูติไล่สวบเด้พี่น้อง เอ้าก็คือบ่เข้านี่แหน่วะ
อย่าติงหม้องน้ำขุ่นบ่ล่ะบ่
เอ้าโดดออกตัวนึงแล้ว
โอ้ย
ไปยังล่ะ ดีได้อยู่ <laughs> ปลาโดดออกเมื่อกี้ไปยังมันไปแปลงดอกมันบ่
ไป บ่รู้ปลาบ่งาม
เพิ่นมาเมียมว่าอันให้ใส่ถุงมือแหน่เพิ่นว่า
เอ้า
<laughs> เห็นบ่หลุดแล้วพี่น้อง
โอ๊ย
ทีมงานบ่ใส่ถุงมือเลย
ลืมร้อน
ว่ามันปลาออกหน้าบ่โดดออกหั่นแหมแม่นบ่
อืม น้ำคือเป็นขุ่นขุ่น
มันคุ้นมาแต่พุ่นอยู่แล้ว
แม่นอยู่บ่
ตัวเนาะ
นั่น
เด้ บ่รอดเว้ยตัวนี้
อืมพี่น้อง
ปลาหยังล่ะนั่น
ปลาสร้อย ปลาสร้อยหัวแข็ง
งามครับ เอ้ามันคือเข้าตัวเดียวคือปลาสร้อยฮะ บ่ได้เข้าเป็นฝูงบ่ จากโดดมาหลายตัวได้ปลาสร้อยตัวหนึ่งแต่ก็เอาปลาสร้อยนี่แหละตกตัวสกาดเลยพี่น้องโดดดีดี สงสัยมันโดดบ่ทันมั้ง
อืม ร้อนแท้แหละบัดออกมาก็ได้
อันนี้ขนาดแดดบ่ปานใดเดะนี่ คันแดดแรงๆนี่บ่ไหวเด้อพี่น้อง ฮึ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  ปลาหยังล่ะนั่น
ปลาขาวนา
ปลาเอ้ยแม่นอยู่เหรอ
แม่น
เออปลาขาวนา
อืมปลาขาวนา
บ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อ
อั่น เอาแนวตักมายามใดมันบ่ได้ปลานะพี่น้องก็เลยบ่ได้เอามา <laughs>
ปลาขาวนาตัวหนึ่งโอเค เข้าสู่บาทจั่งซี้ได้แม่เนาะพี่น้อง
ซอมหม้องใดปลาขึ้น
มีอยู่บ่
อืม จะได้ไปหม้องหั้น
เห็นแต่มันแล่นไล่กันแล้วอีสูดไล่ปลาน้อย
ว่าสิโทรบอกยายเอียนก็ย้านมันบ่ถูก ย้านเลามาเสียเปรียบ
ก็ยังว่าเบิ่งมื้อนี้ซะก่อนคันมื้อนี้มันเข้าจั่งบอกเลา เลาเก็บเห็ดเผิ้งเป็นบ่พาเลาไปเก็บเห็ดเผิ้ง
อือ
เลาเก็บเห็ดเผิ้งเป็นอยู่บ่
เอ้อ เลาเก็บเห็ดปวกพู้น
ท่าทางเลาสิบ่ถนัดดอกบูป่ามุ่นป่าหยังโลดเดะ
เอาน้ำคือแรงแท้พ่อแม่พี่น้อง น้ำแรงโพดเดะนี่ น้ำแรง เอาละเด้อ เอาละเด้อ
ไคแหน่บ่มีแดด
แต่บ่มีก็ร้อนว่าซั้น
แต่ว่าบรรยากาศเป็นตาไปหาเห็ดเผิ้งเนาะ เดี๋ยวแล้วคลิปนี้ล่ะพี่น้องสิไปหาเห็ดเผิ้งอยู่
นั่น
ปลาหยังล่ะนั่นน่ะ
ปลาจอก
ปลาจอกพี่น้อง ได้ปลาจอกตัวหนึ่ง
เกล็ดหลุดเบิดแล้ว
เออคือเป็นจั่งซั้นวะ
โชกโชนมาแต่ทางใดบุ
บ่มันหลุดแหเขาเจ้ามาแล้วบ่ หลุดตีนแหเขาเจ้าวะ บรรยากาศเป็นตาปลาหลายอุบาท คือบ่เข้านะวะ
อืมมันก็แดดอยู่เดะล่ะเนาะ แทนที่ปลามันสิแล่นเดะเนาะ
เป็นตาปลาแล่นอุบาทจังบ่
อืม อ้าว
ดี
อืม
ปลาอิหยังล่ะนั่นน่ะเฮ้ยปลานี่อีกแล้วพี่น้อง
ปลามะนีแดง
<laughs> ปลามันนี่แดงมาอีกแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่แหละพี่น้องคันว่ามีแนวตักเอามือจับ
มันเป็นหัวปลอมๆดอกพี่น้องปลาอิหยังเขาเจ้าว่าปลามะนีแดงพะนะ
อืม ใกล้แล้วพี่น้องใกล้พอหีบแล้ว
อยากไปหม้องพู้นมันจั่งปลาแล่นอยู่เนาะหม้องน้ำหลายหลาย
เนียนอยู่บ่
แต่ว่ามันก็ <laughs> มันยกบ่ได้ มันเฮ็ดบ่ได้
ไปอีกแล้วคนเก็บเห็ด นี่เด้ยายอันนั้นหรือเปล่านั่น จักชื่อหยังก็ยายนะ หาเห็ดซุมื้อเด้ยายนั่น
คณะม้างป่า ไปไสป่าร้างหม้องหั้น
เอ้าก็คุ้มเลาล่ะเนาะเลาก็ได้เป็นกะตาพู้นเดะ
เอาไปอีกแล้วก็บ่ได้
น้ำมันไหลแรงปานนั้นบ่
อืม ขาสะดุ้งสั่น
หึ
อืม
หึ
อืม ปลาจอกอีกแล้วพี่น้อง
ปลาจอกเขากับใบอีหยอด เป็นหยังปลาจอกคือหัวสูบดีดีวะ
ตัวจ่อย
เออมันแหลมตัวมันแหลม เครื่องร้อนแล้วพี่น้องพักจะเข้ากันเด้อ ยับขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ยับลงหลุมไปคราวหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเด้พี่น้อง มันบ่ค่อยได้ ยับขึ้นมาเทิงคราวหนึ่งบัดนี้ หาเที่ยหมานอีก
โอ้ยแบบ
คนมาตึงแหก็แสดงว่าได้แล้วนะ
เขาเจ้าก็ตึกไปกินกลางวันซื่อนี่ล่ะ น่าคือพ่อใหญ่เทียนก็บ่แม่น
โอ้ย แล้วสิเจียดเวลามาเฮ็ดจั่งซี้อยู่ติ เว้าบาปเลาเนาะสูแต่เมียเรือนเลาก็บ่มี
เขาเจ้าก็ใช้ชีวิตอยู่ทุ่งแหล้วเนาะ
บ่แล้วนี่ล่ะเลาก็กลับมาแล้วเฮียเทียนน่ะ
เขาเจ้าหมานอยู่
อุ้ยได้อยู่เดะนั่นขาวจากภาคอยู่เห็นบ่นั่น
ได้อยู่เดะล่ะ
อื้อ พู้นน่ะ อุ้ยพ่อใหญ่นั่นตึกแหได้พี่น้อง ขาวจากภาคเลย
อีห่า โอ๊ย โอ้
ทีมงานตื่นไปก่อนล่ะ
ดีใจหมด
ตื่นไปหยังรู้บ่ปลาคับของ
ปลาคับของ <laughs>
<laughs> เฮ้ยพะนะวะ ก็ว่ามันปลาใหญ่เหตุติ พู้นน่ะ โอ้ เลานั่งเอาเลยปลาเลยพ่อใหญ่ พี่น้องบ่เห็นดอกเลาอยู่ไกลไกลเลา เลาหว่านแหพู้นน่ะ นั่งเก็บปลาเลย หว่านบาทเดียวได้ก็ยกสะดุ้งสิบเที่ย อันนี้ยกสะดุ้งให้พี่น้องเร้าใจซื่อซื่อ
มันก็มักคนละแนวเนาะ
ให้พี่น้องลุ้นระทึกไปนำกันซื่อซื่อ
มักคนละแนว คนละอย่าง เอ้า หลุดอีกแล้ว
เออ สองเซนครึ่งเนาะก็ต้องทำใจล่ะ
ปลาน้อย บัดยามเซาถ่ายถูกดีดีเดะ
เป็นธรรมดาล่ะ
กดวางนี่ถูกทันที
อู้ย เสียงนกขอดพี่น้องได้ยินบ่พู้นน่ะ เสียงสดสดเลย มันจั่งซี้ก็ดีเดะเนาะ ได้ยินแต่เสียงธรรมชาติ จักคราวหนึ่งก็ธรรมชาติลงโทษแล้ว โคบโคบมาแล้วฝน
มื้อเช้ากำลังเก็บเห็ดอยู่ดีดี โอ้ จั่งใดว่าฝนนำแล้วเนาะ
ไปหลบอยู่ไสทีนี้
ก็บ่หลบแหล้วย้านฟ้า
แล่นเลย
เออ
โอ้
บ่ ฟ้าเหลี่ยมแมบแมบอยู่เนาะ ไผสิไปอยู่ บ่อยู่เดะ
เอ้า เลาตึกหม้องเก่าเห็นบ่ โอ้ พ่อใหญ่นี่เป็นตาหมานแท้วะ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงเลาหว่านแห
เอ้า คือบ่ได้คือเพิ่น
เอ้า เขาย่างซอมเนาะ อันนี้สิได้ย่างซอมหยัง มีแต่ปลาล่ะสิมาซอมเอาอยู่นี่ เลาก็ตึกใส่ตาดใส่นั่นใส่นี่เลาก็ได้นะ อุ้ย แม่นหยังอะ เอ้า ปลาหยังคือไปอยู่ในพู้น ปลาอยู่ในอุ่ม
ต่อไปนั่นนะ
ระดับพญเทียนนี่เลาบ่เฮ็ดดอกสิเลามาไล่เอาปลาพู้น ไล่เอาปลาบึกปลาหยังพู้น
เราลองเราลอง
มากับทีมงานมาลองเอาปลาพู้นพญเทียน เนาะ อืม เลาว่าหยังเกาะ
บ่มีปลาแล้วว่ะ
มันมาเข้าพี่แล้วพ่อใหญ่ นั่น
อืม
นั่น
อืมได้ตัวเดียว
นั่นได้ตัวเดียว โดดออกซ้ำซ้ำซ้ำได้ตัวเดียว ปลาบักนา ปลามะนา ทางว่าบักนาใหญ่เนี่ยเนาะ
เข้าทีละตัวเด้อพี่น้องโอ้มันล่ะบ่เป็นหมู่พี่น้องอ่าเรายกนี่จะเข้าเราจั่งไปยกพู้
ของเก่าอีกแล้ว
บ่เลยกัน
ล้างตาแล้วบ่
อืมปลามันบ่ค่อยแล่นพี่น้อง
มันไปซ้อกันอยู่พุ่นบ่บ่ล่ะ
เดี๋ยวจะเราอั่นมันอาจจะแล่นยามมื้อแลงพู้น
เฮ้ยแม่นหยังล่ะ
หลุดเหรอ
อยู่ข้างนอกเหรอ
ไปเหรอ
เอ้า มันอยู่ข้างนอกไปแปลก แม่นมันสักนี่บ่ เอายกสะดุ้งทับหัวมันบ่
จักแหล้วอืม
เลาคือเหวี่ยงเป็นลายนั้น โอ๊ย บ่ถนัดนำเลานี่เบิ่งนี่
เราถนัดซ้าย
เป็นเอียงสร้างล่างจั่งใดบ่รู้
ก็คือมึงอะ
บ่เดะ บ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นเดะ เป็นเคียงเคียงเป็นจั่งใดก็บ่รู้
อ้าวก็มีคนถนัดซ้ายถนัดขวาคนละอย่าง
ถนัดไผถนัดมันติ
อืม
ยกอีกจักบาทพี่น้องเดี๋ยวสิย้ายแล้วเด้อบัดนี้ ย้ายขึ้นไปเทิงๆจักหน่อย เขาบ่ อุ๊ยเข้า
อืม
เข้า เอ้า
หลุดเหรอ
โดดโด่งบนหนึ่งพี่น้องแต่ว่าหลุด โอ้ย ต้องอีกจักบาทหนึ่งล่ะที่ปลาใหญ่เข้า อีกบาทหนึ่ง
สิได้ปลาบ่น้อมื้อนี้
ได้แล้วครึ่งโลแล้วนี่เราได้อยู่เดะ เฮิด
เออ
เราได้อยู่
นั่งเก็บเลยธรรมดาล่ะติ
อืมบ่ได้ใจ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อง
อืมเดี๋ยวสิย้ายพี่น้องพอก่อน
จ้ะ
ขึ้นมาเทิงๆแล้วพี่น้อง ยับขึ้นมาเทิงๆอีก จั่งสิได้บ่ได้
ยับไปยับมาอยู่
เอ้าหม้องบ่ได้ก็ยับก็ถูกแล้วหม้องใดบ่ได้เราก็ยับไป
ปลามันบ่แล่นซื่อๆดอกพี่น้องมันครึ้ม
แดดแดดก็สิเมื่อยอีกแล้วเว้าถึง แดดแดดก็สิเหงาแดดเนาะพี่น้อง
น้ำเขาบ่ปล่อยมาเยอะเนาะ ขึ้นพอกระเทินเนาะ
ไม่เสียงหยังวะ กบเหรอ
อืม ฝนสิตก
กบคือเป็นเสียงจั่งซั้น
ลางเทื่อก็เป็น
อื้ออึบอื้ออึบคือจั่งมันตัวใหญ่คัก
เสียงงูหลอกกบก็มี เอ้า บ่มีหยังล่ะพี่น้อง บัดบ่ถ่ายคือได้ดีแท้ ไปแรงแท้ บ่นางสบาด
แม่นอยู่บ่
แม่น
โอ๊ย ท่าบ่แม่นแล้ว
อุ้ย
อือหือ โดดอีกซะ อุ้ย ตัวใหญ่เติบอยู่
ปลาสร้อยใหญ่
ปลาสร้อยบ่ปลาสร้อยหรือปลาจอก
ปลาสร้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทั้งทั้งจับทั้งหยัง อุ๊ย
อุ๊ย โอ้ยเนาะ
หลุดมือ หลุดมือ พี่น้อง
มันแฮ่งหายาก
ช่วยพี่น้องเบิ่ง ช่วยพี่น้องเบิ่งว่ามันหายาก หลุดมือจ้อยพี่น้องตัวน้อยๆนึงก็ได้โอ้
ให้เราจับซะแล้วก็แล้วอืมอยากอยากอยู่
ให้ทีมงานจับแล้วก็แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็เข้าอีก อุ๊ยหลุดมือเสยเลย บ่ดอกว่าสิให้เขาเจ้าเบิ่งแหมว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด มันเบิดรวยหลายออกจ้อย กว่าสิได้เนาะตัวใหญ่เนาะ บ่ได้ได้ง่ายง่ายเด้อพี่น้อง พี่น้องเลยสิมาเม้มด่ากันเด้อบัดนี้ ให้ทีมงานจับดีกว่าพี่น้องเอ้ยบ่ไหวดอก เจ้าของกระทายอยู่ก็อยากจับนำเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ไปโจมเหืออีกบ่ฮื้อทางหนองเต่าแหม แต่กี้ไปเบิ่งโอ้ยโจมเหือได้หลายหลาย
จักแหล้ว มันเลยยามโจมเหอะแล้ว
ฝนมาแล้วจั่งซี้บ่ ฮึฮึแม่นหยังล่ะ ปื๊ดใหญ่กว่าเก่าอีก
อ้าว
ปื๊ด
อ้าวอ้าวจับเองเด้อนี่เอาจับเองปลาบักหน้า
ปลาปลาปลาอิหยังนี่ปลาเอ็น ปลาบักหน้าใหญ่แต่ว่าสะดุ้งติ่งเยอะบัดนึงพี่น้อง อู้นี่ล่ะ
อุ้ยพูนนะ
อุ้ยเฮาแลกกับตัวใหญ่คืออยู่
พูนนะ
บ่บ่เฮาปล่อยอีกบ่
บัวบัวบัว
คันปล่อยอีกตัวใหญ่มาโลดเด้ <laughs> พี่น้องเป็นตาปล่อยคือหยังนี่ผมปล่อยตัวน้อยบ่คั่นได้ตัวใหญ่มาเลย
โอ้โห
ห่วยหลุดบ่
โอ้โห
โอ
โอ้บ่บ่รู้
้โอเคป๊าด สามสี่ขีดได้ มัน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 พี่น้อง
เฮ้ย
โอ้โหแล้วคันปล่อยแล้วได้ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิปล่อยอีกอยู่ <laughs> ปล่อยตัวน้อยแลกตัวใหญ่เมื่อกี้ผมปล่อยตัวหนึ่งเข้าเลย เอาคือบ่ฮู้ว่ามันติดหื้อเมื่อกี้ มันดึกๆพี่ตอนสิคอนน้ำพี่
อืม เอาเอาตายตายตายเอาเอาเอา สะดุ้ง สะดุ้ง
เออเออคืออยู่นี่กดไว้จั่งซี้ล่ะเออนั่นน่ะบ่ติ่งเลยเออนี่ล่ะนี่ล่ะปลาสิเข้าจั่งซี้ล่ะ
สะดุ้งปลาเซล
กดไว้จั่งซั้นล่ะนั่นเห็นบ่ขามันนิ่งเลยน่ะ ทางบ้านปะโดเขาเจ้าบ่ยกกันบ่ฮึ เดี๋ยวกลับไปหนองพอกสิกลับไปหาเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ปลาใหญ่เข้าแล้ว
โอ้ดึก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 เลย
ปลาบักหน้าใหญ่บ่ที่แรกตอนยกที่แรกๆบ่ฮู้มันติดเดะพี่มันค่อนๆพี่ดึกๆๆเอา แสดงว่ามันมุดเนาะ มันมุดลงสะดุ้งนะ มันบ่โดดเลยอะ
คุ้มอยู่
ก็ยังว่าปล่อยอีกห้วย
โอ้ยบ่บ่
<laughs> ปล่อยตัวหนึ่งได้ตัวใหญ่มาทันทีพี่น้อง มันตอบแทนอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ ยังว่าเป็นตาปล่อยอีกอยู่ยังว่า อืมคันบ่ปล่อยก็บ่เข้าจักเที่ยเด้บัดนี้
อุ้ย
โอ้ยอุ้ยโดดใส่กล้องบ่ <laughs> ปล่อยอีกบ่ให้ทีมงานทีมงานจับอีกแล้วบ่บ่ผมจับเองพี่น้อง
บ่
<laughs> เมื่อกี้ผมจับ
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ไป นี่เติบอยู่ ตัวรุ่นนี้แหละพี่น้องผมจับผมปล่อยมา โอ้โอ้โอ้ อีสูตร อีสูตรไล่กินปลาน้อยโอ้ปลาขึ้นเด้นี่ ปลากดปลากระแยงคือบ่เห็นฮะ
หือ
โอ้ยพี่น้องพักจะเข้ากันเด้อ
มันต้องยามมื้อแลง
พักจะเข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยเข้าแล้วเด้อพี่น้อง นี่แหละคลิปนี้ก็สิถ่ายเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้อง สิให้เบิ่งผลงานแล้วล่ะ
มันเซาแล่นล่ะทีนี้
อืม สิเที่ยงแล้วเด้นอนบ่
เที่ยงแล้ว
บ่ค่อยแล่นล่ะพี่น้อง ย่างไปหม้องหั้นหม้องนี้บ่ค่อยเห็นก็เลย
เอ้า จับหัวปลาที่ดี
ปลาหยังปลาบางนา
อืม
ได้ปลาบางนาน้อยว่าซั่นทีมงานว่า โอเค
อืม หัว
ปลาบางนาน้อย อยู่นี่มันก็ยังแล่นกว่าอยู่พู้นอยู่เนาะ โอ้ตัวบักใหญ่เลยปลาบางนา อยู่นี่มันก็ยังไคกว่าอยู่พู้นล่ะวะ ย่างเลาะมาซุหม้องเด้อพี่น้อง บ่ค่อยเข้าปานใดวะหมานบ่ครับ
โอ้ บ่ได้กิน
อยู่นี่บ่ค่อยเข้าเดะสะดุ้ง บ่ค่อยได้
ยามมื้อวันเนาะ
มันต้องมายามแลงเนาะ เดี๋ยวยามแลงสิมาใหม่อยู่ดอก พู้นเลา คนหว่านแห <laughs> เดี๋ยวอีกจักบาทสองบาทให้เบิ่งผลงานเนาะพี่น้อง อืมบ่ค่อยแล่นว่ะ
เพราะมันบ่เข้า มีคนมากวน
อืม
มันก็
ระหว่างแหอะไรมันก็ไปทางอื่นแล้ว บ่เข้าเลย มาอีกวันหนึ่ง
อยู่บ้านนะ
อืม
เขาเจ้ากวนล่ะ
อืม บ่ค่อยเข้าเด้พี่น้องเด้อคลิปนี้ แต่ว่าก็ได้ตัวใหญ่อยู่เดะเนาะ เข้าบาทละตัวสองตัว
ไปปลาบักหน้าใหญ่อยู่
อืม
อืม
เฮ็ดส้มคือสิแซ่บเนาะ
ส้มปลาหรือเปล่า
อืม
เฮ็ดบ่เป็น
อืม พี่น้องมันบ่เข้าเลย
เอาลาพี่น้องซะ
โอเค เดี๋ยวเบิ่งผลงานพี่น้อง มา เดี๋ยวจะเบิ่งผลงาน
ไป
โอ้ พี่น้องมันก็สิแหะโลพู้นเดะนี่ นึกว่ามันสิบ่ค่อยได้เดะ หลายอยู่เดะพี่น้อง พู้นปลาบักหน้าใหญ่ หลายอยู่ โอเคเนาะ อืม แล้วอยู่ดอก แล้วเที่ยงอยู่ดอกพี่น้อง เติบหนึ่งอยู่ โอเค เอา ทีมงานไป ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ค่อยได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะ อ่า ทีมงานยกนี้ โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆครับ เอาเบิ่งน้ำซี อู้แดดมาแล้วพี่น้อง อำลาดีนะ เที่ยงเที่ยงเด้ครับตอนนี้ อืม โอเคครับผม